โอเคสวัสดีทุกคนโอ้
แม่วันนี้เรามาอยู่ในชิงช้าสวรรค์
ใช่คอนเทนต์คอมิกเนาะคอนคอม channel มาอยู่ในชิงช้าสวรรค์แล้วนะครับทุกคนตอนนี้คอมิกเป็นคนถ่ายนะนี่นี่นี่ ไหนคอมิกถือดีอ้าวโอเคนี่เอาถ่ายนะ นี่
มองไม่เคยเจอหลังด้วย
ไหนอ้าวอันนี้เป็นคอมิกไหนไหน
พ่อมองนู่นสิ เจอไดโนเสาร์ด้วย
ใช่ดูมันเป็นไดโนเสาร์นะที่เรานะ
โอ้นี่มันไดโนเสาร์
อ่าคอมิกถือดีลูก อันนี้เป็นฝีมือการถ่ายของคอมิกนะ อ่า ไหนอ่ะถือดีๆสิลูกถือดีๆเออต้องดูผ่านมาดูต้องเป็นตากล้องถ่ายผ่านกล้องนี่เห็นพี่เทสนะพี่เทสไหน
นู่นไง
อ่า
รถปั๊มนะ
นี่อ่าแม่แม่นี่โอ้ แม่มาคุยอยู่อ่าแม่ไม่ยอมขึ้นมากับเราเนาะใช่ไหม นี่โอ้หมุนยอดเลยแล้วนี่มีเรือบัมนะเดี๋ยวเราไปเล่นเรือบัมใช่ไหมคุณแม่
ไปกัดดู
อ่าถือไว้เลยอ่าเทนเทนไหนเทน
ตัก
อ่ามันดับโอเค เป็นไงบ้างเออเจ๋วนะ
สนุก
ก็มีบอกว่าไงสนุกใช่ไหม เออ
สนุก
โอเค นี่ โอเค
ยังไม่ลงจอดนะ
อ่ะ ยังยังไม่จอดอีกรอบหนึ่งมั้งใช่ไหม เจ๋วไปเลยนี่หมดตี้ ไหนอ่ะก็มีก็มีชอบอะไรนะไอ้รถไฟเหาะใช่ไหมรถไฟซิ่ง
รถไฟซิ่งสีแดงสี
เอ่อโอ้โหอันนี้ฝีมือคอมิกถ่ายก็จะโยกโยกหน่อยนะทุกคนนะ จบแล้วเย้ตอนนี้
เราอยู่ข้างบนอ่ะ
จอดแล้วจอดแล้วเราอยู่บนแล้ว
เราอยู่ข้างบน
โอเคอ่าโอเคอ่ะมา ติดติดติดอันนี้ โอเคบ๊ายบายทุกคนแล้ว เอ่อคอมิกบ๊ายบายเอาเลยบ๊ายบาย
มามาสิ
อ่า